สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนในช่อง Archita Station นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับการเปิดกรุกระเป๋า Brandname ในปี 2020 ของชีเลยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชีก็เคยมีการทำคลิปลงไปแล้วนะคะในช่องอาชิตาไลฟ์สไตล์เนี่ยจะเป็นการเปิดกรุกระเป๋า Brandname นะคะช่วงต้นปี 2017 นะคะซึ่งก็ผ่านมาแล้ว 3 ปีนะก็มีสมาชิกใหม่มาเยอะมากมายเลยนะคะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นคลิปนี้นะคะก่อนหน้านี้ 3 วันนะชีถ่ายไปแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนก็คือเปิดกรุกระเป๋าทั้ง 21 ใบแต่ว่าคลิปนั้นนะชีรู้สึกว่าผมชียุ่งไปนิดนึงก็เลยอยากจะทำคลิปออกมาให้มันดีที่สุดเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูเลยกันแล้วก็มันเป็นมุมเดิมที่ชีเคยเปิดไปแล้วก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขถ่ายคลิปใหม่นะคะให้สวยให้ปังขึ้นแล้วก็ดูมุมกระเป๋า Brandname ของชีด้วยนะคะว่าชีจัดเก็บอะไรยังไงเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตู้ก่อนเลยนะคะซึ่งตู้กระจกบานนี้เนี่ยชีไม่แน่ใจเหมือนกันว่าซื้อมาจากไหนนะคะเพราะว่าพี่ชายชีเนี่ยเป็นคน renovate ห้องใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะคะก็สามารถไปย้อนดูคลิปนั้นได้เพราะว่าคลิปนั้นก็จะเห็นเลยว่าห้องสภาพห้องเก่ากับห้องใหม่ของชีมันจะแตกต่างกันมากๆเลยซึ่งนี่ก็เป็นห้องใหม่แล้วนะคะแต่ว่า room tour ยังไม่มานะเดี๋ยวรอก่อนนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตู้กระจกคิดว่าน่าจะซื้อมาจากอีเกียนะคะส่วนตู้นี้น่าจะมาจาก Index นะคะซึ่งตู้นี้เนี่ยมีอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าบ้านชีมันจะเป็นทรงเข้าไปได้พอดีใบแรกก็จะอยู่บนสุดใบนี้เลยนะคะใบนี้เนี่ยจะเป็น Chanel Classic ที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มชีเลยนะคะก็พนักงานเอามาให้เลือก2ใบก็จะมีใบไซส์ใหญ่สุดใบนี้นะคะกับอีกใบหนึ่งก็คือเล็กกว่านี้นิดนึงแต่ชีรู้สึกว่าไหนๆจะซื้อแล้วทั้งทีอ่ะก็จัดเต็มไปเลยใหญ่ไปเลยนะคะก็เลยซื้อใบนี้มาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะว่าชอบมากเลยนะคะแล้วก็ชีอยากได้กระเป๋าที่สามารถใช้ไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศได้หรือว่าหิ้วขึ้นเครื่องได้ก็เลยรู้สึกว่าใบนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยคือปกติเราจะมีสีดำเยอะแล้วพอใช้สีน้ำเงินอ่ะมันเปลี่ยน mood and tone ได้ดีแล้วก็สวยไม่แตกต่างจากสีดำเลยนะคะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่ชีชอบมากแล้วก็ตัวนี้ราคาจะไม่ได้แพงโดดกว่าคลาสสิกแบบเยอะขนาดนั้นน่าจะแพงกว่าประมาณสัก 20-30% อะไรเงี้ยคือเป็นจุดที่รับได้คือแบบไม่ได้ว่ากระเป๋าใหญ่กว่าเท่าตัวแล้วจะแพงกว่าเท่าตัวอะไรเงี้ยถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องแรกตรงนี้เลยนะคะข้างหน้าก็จะเป็น Chanel ใบนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋า Brandname ใบล่าสุดที่ชีได้มาเลยนะคะคือต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันได้รับความนิยมมานานมากแล้วแหละแต่ว่าชีเองก็แบบไม่ได้สนใจอะไรจนวันนั้นนะชีไปที่ช็อป Chanel แล้วก็แบบไปลองสะพายดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยมันตอบโจทย์ดีแล้วก็ชีค่อนข้างชอบความเก็บของแบบเป็นระเบียบคือข้างในอ่ะมันจะมี2ช่องแบบนี้ค่ะตัวซิปอ่ะมันปลอดภัยดีคือตัวทรงมันก็น่ารักคือสามารถถือแบบนี้ก็ได้หรือว่าสะพายก็ได้เหมือนกันคือแบบมันเข้าได้หลายลุคดีคือถ้าเกิดชีสะพายแบบวันเนี้ยใส่ชุดหวานๆอย่างเงี้ยคือเข้าเลยทุกคนคือชีจะไม่ได้มาสะพายให้ดูทุกใบนะคะแต่ว่าชีจะมีภาพ insert ที่ชีเคยถ่ายรูปคู่กับน้องๆทุกใบนะคะก็จะเรียงสีแบบสีดำอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเรียงแบบพวกเป็นแบรนด์แล้วก็เป็นรุ่นที่คล้ายๆกันด้วยนะคะแต่ว่าพอดีว่า Hermes เนี่ยชีมีใบเดียวนะคะก็เลยอยู่กับ Chanel ไปแล้วกันเนาะ มาต่อกันที่ใบด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Hermes Birkin นะคะ ซึ่งชีก็ไว้ในจุดตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งสายตา แล้วเราจะได้เห็นน้องบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าที่ชีรักที่สุด แต่ว่าไม่ได้ชอบที่สุดนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยชีซื้อมาแล้วประมาณสักแบบ4 ปีได้แล้วมั้ง แต่ชีใช้งานแบบไม่น่าจะถึง 10 ครั้งนะคะ ทุกคนเฉลี่ยแล้วแบบปีนึงไม่เกิน2หนเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากับบุคลิกของชีเท่าไหร่ในช่วงวัยนี้นะ แต่ว่าตอนนั้นที่ชีซื้อกระเป๋าใบนี้มา มันค่อนข้างเป็นจุดสูงสุดของ Hermes คือแบบราคาแรงมาก ซึ่งชีไม่ได้ซื้อในช็อปนะคะชีซื้อจากร้านหิ้วนะ แต่ว่าตอนนี้ชีคิดว่าถ้าชีขายอ่ะน่าจะแบบไม่ได้กำไร แต่ถ้าขาดทุนไหมชีว่าอาจจะขาดทุนแบบ 1-3 หมื่นราวๆนี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวชีก็เลยแบบไม่แนะนำให้ใครซื้อกระเป๋ามาเพื่อการเก็งกำไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากขายต่อแล้วไม่ขาดทุนไม่เจ็บตัวมากก็แนะนำเป็นการซื้อกระเป๋าแบรนด์มือ2แล้วขายต่อเป็นมือ3เนี่ยก็จะขายได้ง่ายกว่านะ จากนั้นนะคะก็มาดูในช่องที่ 2 กันบ้างนะคะ ซึ่งช่องนี้ชีก็จะเก็บChanel Boy ไว้ 2 ใบเลยนะคะ ก็จะมี Chanel Boy สีดำนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจชีมาก ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปการเปิดกรุกระเป๋า Brandname 2017 ไปแล้วที่ชีพูดถึงนะก็อาจจะได้เห็นเลยว่าซื้อด้วยเงินของตัวเองคือชีหารครึ่งกับมาม่าแล้วก็เวลาที่เรามองกระเป๋าใบเนี้ยชีจะย้อนเห็นภาพเราสมัยเด็กสมัยเริ่มทำงานแล้วรู้สึกว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ก็เลยแบบพยายามจะตระหนักแล้วก็นึกคิดตลอดว่าแบบเวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เราท้อเนี่ยเราก็จะมองสิ่งที่มันมีคุณค่ากับเรามากๆในช่วงนั้น อีกใบหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีขาวใบนี้เลยนะสีนี้ชีชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความ rare item มากๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนใคร แล้วก็ Chanel Boy อันนี้จะเป็น Chanel Boy รุ่นแรกๆเลยที่เขาออกมา คือมันจะเป็นแบบออกแนว metallic เบาๆ แล้วก็เป็นสีมุกๆ ซึ่งกระเป๋าใบนี้เป็นใบที่ใส่กับเสื้อสีไหนก็สวย สีเชียเคยรีวิวเปรียบเทียบกระเป๋า Chanel Boy กับ Chanel Classic ไป ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะคะ เดี๋ยวชีจะแปะไว้ให้เนาะ ซึ่งสามารถไปย้อนดูได้ที่ Archita Lifestyle เลยนะคะ มาดูช่องที่ 3 กันบ้างนะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยก็จะเป็น Chanel Belt นะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบที่คาดเอวอย่างนี้ หรือว่าสามารถสะพายอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งใบนี้เนี่ยชีซื้อมาจากช็อป Chanel สาขาแรกของโลกเลยนะคะ ก็คือลูแกมองนั่นเอง ซึ่งชีก็มีการรีวิวไว้ด้วย เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เหมือนกันนะคะ เป็นอะไรที่happy มาก เพราะว่าได้ไป Chanel สาขาแรกของโลกจริงๆนะคะ ซึ่งสาขานั้นก็จะมีความพิเศษมากมายเลย ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าพิเศษยังไงนะคะ สามารถไปย้อนดูในคลิปได้เลยนะคะ ไม่เคยเห็นใครใช้ใบนี้เลย คือรู้สึกว่ามันเป็น rare item จริงๆ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะหายากหรือว่าผลิตน้อย หรือว่าที่ไทยไม่นำเข้าหรือว่าอะไรสักอย่าง เพราะว่าตอนนั้นนะชีไปถามที่ Chanel ไทยเขาบอกว่ารุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาที่ไทยนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ ฉันคือผู้ชนะนะคะ ก็จะซื้อมาในช่วงที่แบบตอนนั้นที่กระเป๋าคาดเอวเขาจะดังๆหน่อยก็เลยได้ใบนี้มานะคะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Chanel Backpack นะคะ ซึ่งแต่ก่อนที่เป็นคนแบบชอบใส่กางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนขายาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือใส่แต่งตัวแบบแก่นๆหน่อยอะแบบวัยเด็กนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่ามันมีความเท่ มีความชิค มีความ cool แบบดี แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือว่าน้องจะใช้งานค่อนข้างยากเพราะว่าการรูดซิปเอยอะไรเอยมันจะแอบยากนิดนึงแต่ว่าตัวนี้คือชีชอบเพราะว่ามันไม่เหมือนใครแล้วก็มันก็มีความเก๋มากรุ่นนี้เขาจะมีไซส์มินิด้วยนะคะแต่ว่าชีแบบจัดมาเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยเพราะว่าไซส์มินิคิดว่าน่าจะใส่อะไรไม่ได้แต่ว่า มันก็น่ารักเนาะเป็นช่องสุดท้ายของตู้ฝั่งตู้ใสอันนี้เลยนะคะก็จะเป็น Christian Dior เลยนะคะซึ่งชีก็มีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงคือก่อนหน้านี้ชีมีเฉพาะสีดำแต่ว่าชีรู้สึกว่าชีอะหลงรัก Lady Dior มากถึงแม้ว่าตัวเองจะแบบไม่ได้เป็นคนที่หวานเวอร์ขนาดนั้นแต่ชีมองว่าจริงๆแล้ว Lady Dior ถือเนี้ยก็เป็นลุคหวานถ้าหิ้วแบบสะพายเนี่ยก็ยิ่งดูเก๋เข้าไปใหญ่เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือปีก่อนนะชีไปซื้อสายอันนี้มามันจะเป็นสายที่ขายแยกในร้าน Dior นะคะพอซื้อสายอันนี้มามันทำให้กระเป๋ามันยิ่งดูมีอะไรทุกคนคืออันนี้ชีซื้อมาจากที่ญี่ปุ่นนะคะประมาณปีกว่าได้แล้วน่าจะไม่มีลายนี้แล้วแต่ว่าอาจจะมีลายอื่นมันก็คงเปลี่ยนไปตาม season นะคะซึ่งอันนี้ชีซื้อมาประมาณ 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 แต่ว่ารู้สึกว่ามันคุ้มมากเพราะว่ามันเปลี่ยนกระเป๋า Dior ที่มันดูหวานๆธรรมดาของเราอะกลายเป็นลุคเท่ได้แบบจริงๆ
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
ถ้าเกิดว่าใครมี Lady Dior นะคะแนะนำเลยไปซื้อสายอย่างนี้มาคือแบบ work มากจริงๆนะคะแต่ว่าไอตัว Lady Dior ของชีเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะมี2หนังคือเป็นหนังแก้วกับหนังแลมแต่ว่าแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเกิดใครจะซื้อ Dior นะให้ซื้อหนังแลมดีกว่าเพราะว่าหนังแก้วดูแลทำความสะอาดยากเนาะถัดมาเรามาดูกันที่ใบนี้กันบ้างอันนี้ก็จะเป็นไซส์มินินะคะคือชีชอบสีแดงอยู่แล้วมันเป็นโทนสีที่เราชอบอยู่แล้วถึงแม้ว่าเราจะซื้อสีฉูดฉาดไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีส้มสีชมพูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นโทนสีที่เราชอบชีว่าเราจะได้ใส่บ่อยมันจุของได้ดีมันเป็นกระเป๋าที่ไม่ลวงตาคือเราเห็นข้างนอกเท่าไหนข้างในก็สามารถจุของได้เท่านั้นเลยนะคะก็เลย happy มากชอบมากแต่ว่าในรุ่นใหญ่อะมันแอบจะล้วงแบบล้วงของเข้าไปยากนิดนึงนะคะแต่ว่าจุของได้เยอะมากตัวนี้นะคะก็ใบสุดท้ายในช่องนี้นะคะก็จะเป็นของ Furla ใบนี้เลยจะเป็นสีขาวคือชีใช้แล้วมีแต่คนถามว่าของอะไรคือชีว่ามันง่ายมันสะดวกแล้วก็แบบแขวนได้ง่ายๆไวๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสีขาวอะมันเข้ากับชุดได้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็ชีว่าหนังของ Furla เขารักษาทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างสมบุกสมบันใช้งานได้ดีแข็งแรงทนทานเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นใบที่2จาก Furla แต่ว่าใบแรกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ ตึ้งตอนนี้นะคะเรามาโผล่ในตู้อีกตู้นึงแล้วนะคะซึ่งตู้ฝั่งนี้ก็อาจจะเห็นน้องไกลๆนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นช่องแบบนี้ลงไปนะคะทำให้ตัวชีมันไม่สามารถลงไปได้เพื่อให้เห็นกระเป๋านะคะเฮ้ยจริงๆแล้วยืนตรงนี้ก็พอโอเคเนาะก็เดี๋ยวเราจะดูกันที่ชั้นแรกเนี่ยก็จะมีกระเป๋า2ใบด้วยกันก็จะมีเป็นกระเป๋า Chanel Square ตัวนี้เลยนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นใบที่ชีใช้บ่อยมากแล้วแบบมันเป็นสีแดงเลือดหมูทำให้ชีหยิบมาใช้บ่อยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Chanel คลาสสิกหนังคาเวียร์แล้วก็แบบไซส์เล็กพกพาง่ายแบบสามารถหิ้วไปได้ไหนแบบง่ายๆเลยอย่างชุดนี้มันก็เข้าคือชีก็เลยใช้น้องตัวนี้บ่อยมากคิดว่า น่าจะเป็นกระเป๋าแบบติด top 3 ของชีเลยที่ชีหยิบมาใช้บ่อยที่สุดในกลุ่มนะคะ ซึ่งไอ้ข้างหลังตัวนี้นะคะก็จะเป็น Proenza นะคะ ซึ่งอันเนี้ยชีไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือไซส์อะไร มีคนถามชีเยอะมากเลยนะคะว่าอันเนี้ยคือไซส์อะไร แต่ว่าชีจำไม่ได้จริงๆ น่าจะเป็นไซส์ 11 นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า Brandname ที่สามารถจุของได้เยอะมาก สามารถใส่กล้องลงไปได้แบบจริงจังอะทุกคน เพราะว่าข้างในอะมันใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ ก็ชีเวลาที่ชีเก็บกระเป๋า Brandname อะชีจะเอาสายพันเข้าไปด้านในนะทำให้มันอะไม่รกแล้วก็ตัวสายอะมันจะไม่แบบไปทับอะไรอย่างอื่นนะคะ ซึ่งชีก็แนะนำเลยว่ามันสามารถประหยัดพื้นที่ได้ดี แล้วก็มันเก็บแล้วมันก็ดูสะอาดตาดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Furla นะคะใบแรกที่ชีมีนะคะเนี่ยเลยที่แบบแนะนำตัวนี้จะเป็นรุ่นคลาสสิกของเขา ซึ่งบอกเลยว่ากระเป๋าแบรนด์ Furla คือคุ้มมากแล้วก็สามารถใช้งานได้บ่อย แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะมีกระเป๋า Brandname แบบใบแรกนะ แนะนำเลยว่าใบเนี้ยคุ้มเพราะว่าสมบุกสมบันคือใช้งานได้ดี แล้วก็แข็งแรงอึดนะคะ แล้วก็ชีว่าหนังมันดีทำความสะอาดง่ายนะแล้วก็มีหลากหลายสีให้เลือกด้วย ซึ่งชีมีเป็นสีแบบออกเทาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Valentino นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีเอกลักษณ์ของแบรนด์ชัดเจนก็คือหมุด แต่ว่า คือมันแอบใช้ยากตรงที่ว่ามันเป็น material แบบสีทอง ที่เป็นสีทองแบบทองชัดมาก ซึ่งพอมันชัดขนาดเนี้ยแล้วชีเป็นคนที่มี accessory อะไรเงี้ยสีเงินมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่าบางทีเราใส่ accessory สีเงิน แล้วใส่หมุดทองอะมันอาจจะดูไม่เข้า ก็เลยแบบไม่ได้หยิบน้องมาใช้บ่อยมากนะคะ แต่ว่าล่าสุดคือใส่ไปทริปเกาหลีมีแต่คนถามว่ากระเป๋าอะไรนะคะ ก็คือ Valentino นั่นเองนะคะใบนี้แต่ชีว่าหนังเขาแอบแบบรักษายากนิดนึง คือถ้าเกิดเอาเล็บจิกลงไปหรือว่าไปโดนอะไรอะมันน่าจะเป็นรอยได้ง่ายเลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นใบนี้นะคะ ก็จะมาจากกุชชี่นะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะกุชชี่คือมีการ rebrand แล้วก็กระเป๋าใบนี้ชีซื้อมาเพราะกระแสจริงๆ เพราะว่าคือตอนนั้นคือมันฮิตอะไรมาหยุดฉุดก็ไม่อยู่จริงๆ ชีอยากมีกระเป๋ากุชชี่สักใบอยู่แล้ว แล้วแบบมีใบนี้ก็คือสวยเลย และด้วยความที่ชีซื้อมาที่มันเป็นสีแดงเนี้ย จริงๆแล้วมันจะมีพวกสีนูดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สีดำแต่ว่าชีเลือกสีแดงเพราะว่าเป็นโทนสีที่ชีชอบอยู่แล้ว แล้วพอมันเป็นโทนสีที่เราชอบอะมันทำให้เราแบบได้หยิบมาใช้บ่อยนะคะ แล้วชีว่าแบบมันตัดได้ดีอะกำลังดีเลย คือเป็นโทนแบบสีน้ำตาลสีแดง ตัวกระเป๋าคือหนักเลย แล้วก็ใส่ของได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าคือสวยใช้แล้วดูแบบแฟชั่นแฟชั่นเบาๆนะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะมีไซส์เล็กด้วยเหมือนกัน แต่ว่าชีจัดมาเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนะชอบกระเป๋าใบใหญ่มากกว่าใบเล็ก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชอบใบเล็กมากกว่าใบใหญ่ เห็นไหมว่าแต่ละช่วงชีวิตเราก็จะแบบชอบอะไรที่แบบแตกต่างกันนะคะ ก็มาต่อกันที่ช่องที่ 3 ของตู้ฝั่งซ้ายเลยนะคะ ก็จะเป็น Chanel Classic เลยนะคะ ที่ชี้มีไซส์ 10 2 ใบนะคะ ก็จะเป็นChanel สีเบจนะคะกับสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งสีน้ำเงินก็จะเป็นตัวที่ชีเพิ่งได้มา เห็นไหมว่าหลังๆชีแอบชอบสีน้ำเงินนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกดี แล้วก็เราอาจจะมีกระเป๋าสีดำเยอะแล้ว พอได้สีน้ำเงินมา ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยน mood and tone ดีเนาะ ซึ่งใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วแหละ เพราะว่าชีเคยมีการทำคลิปพูดถึง Chanel Classic อยู่ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนังแหลมหมุดอะไหล่สีทองนะคะ ส่วนสีน้ำเงินตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา ซึ่งตัวนี้จะไม่ใช่หนังแต่มันเป็นแบบผ้า แต่ว่าชีชอบมาก เพราะว่าชีรู้สึกว่า พอมันเป็นเนื้อผ้ามันทำให้สีของกระเป๋าอะมันชัดและมันเด่นมากยิ่งขึ้นคือเด่นมากชอบที่ว่าด้านในมันเป็นสีเขียวอะทุกคนคือมันทำให้มันดูสวยดีพอมันเล่นกับตัดกับสีกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยเขามีสีดำด้วยแล้วแบบตอนนั้นที่ชีไปฝรั่งเศสคืออยากได้มากแต่ว่าไม่อยากซื้อไม่อยากช็อปนะคะก็เลยไม่ได้ช็อปมาแต่ตอนนี้คือเสียใจว่าทำไมเราไม่ซื้อมาเสียดายมากเลยทุกคนก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่ชีแบบรักมากชอบมากนะคะใบนี้คือเป็นแบบลูกรักตอนนี้เลยเพราะว่าชีว่ามันเข้ากับชุดต่างๆได้ง่ายดีและชีเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้มันเข้ากับยีนได้ซึ่งแบบตอบโจทย์ชีมากเลยนะคะแล้วก็ที่ตรงนี้มันจะมีกระเป๋าตังค์ใบเก่าที่ชีเก็บไว้อยู่นะคะก็จะเป็น กระเป๋าตังค์หลุยนะคะที่เก็บไว้นะก็ไม่ได้ใช้แล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่อ c เซสซอรี่นิดนึงนะคะชีก็เลยเอามาตั้งไว้นะคะแบบได้แบบเป็น layer เป็นชั้นอย่างนี้นะคะจะได้เห็นกระเป๋าด้านหลังแล้วก็เห็นกระเป๋าด้านหน้าด้วยนะคะก็สามารถตกแต่งได้เพราะว่าช่องหนึ่งมันก็จะใส่กระเป๋าได้แบบไม่เยอะอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากให้เห็นกระเป๋าของเรานะคะซึ่งชั้นนี้นะคะก็จะมีอยู่3ใบด้วยกันนะคะใบแรกก็จะเป็นของ MCM ซึ่งอันเนี้ยเขาทำออกมาแบบคล้ายๆกับกระเป๋าเครื่องสำอางซึ่งจุของได้ค่อนข้างดีเลยนะคะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งใบที่ชียังไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันคือแบบ มันมีหลายๆครั้งที่ชีแบบจะหยิบมาใช้แล้วแล้วรู้สึกว่ามัน match กับชุดเสื้อผ้าชียากนิดนึงชีก็เลยแบบไม่ได้หยิบมาใช้นะคะแต่ว่าชีชอบนะมันเป็นกระเป๋าทรงแบบเรียมๆที่ชียังไม่ค่อยมีซึ่งมันก็จะมีสายนะคะเราสามารถเป็นแบบสะพายอย่างนี้สะพายข้างก็ได้เหมือนกันหรือว่าถือแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นเป็น belt bag ของ Tory Burch เลยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้คือเวลาที่ชีแบบใส่กางเกงยีนหรือว่าใส่ชุดที่มันดูเรียบมากแต่พอใส่กระเป๋าใบนี้เข้าไปแล้วมันดูแก่นมันดูมีสไตล์ขึ้นมาเลยคือข้อที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือมันใส่ของได้น้อยนะคะแล้วก็มันเปิดปิดด้วยแบบด้วยแม่เหล็กอย่างเงี้ยทำให้ชีแอบรู้สึกว่าบางทีแบบชีกลัวของข้างในตกนะคะเพราะว่าบางทีเราแบบห้อยอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็เลยมีความกังวลสูงก็เลยจะใช้เฉพาะวันที่แบบไปไหนไม่นานสักเท่าไหร่นะคะกระเป๋าสะพายของหลุยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลายมันก็จะเป็น monogram นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นหลุยวินเทจเนาะซึ่งชีซื้อมือสองมาจากญี่ปุ่นนะคะคือซื้อมาแล้วชอบมากแต่ว่าข้อเสียของมันอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ามันต้องผึ่งเยอะมากเพราะว่าคือกระเป๋ามันมีกลิ่นนะทุกคนทำให้ชีต้องแบบผึ่งแดดผึ่งลมอะไรเงี้ยเป็นปีเลยนะคะกว่ากลิ่นจะหายซึ่งตอนเนี้ยกลิ่นมันก็ยังไม่หายสนิททุกคนแต่ว่ากลิ่นมันดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะก็ทำความสะอาดอะไรต่างๆนานามาแล้วเรียบร้อยนะคะก็เลยได้เป็นใบนี้มาซึ่งชีชอบนะชีว่าคือใส่แบบลุคสบายๆกางเกงยีนขาสั้นหรือว่าเป็นเดรสง่ายๆแล้วใส่อันนี้เลยคือจบคือก็สุดท้ายเลยนะคะในกลุ่มกระเป๋า Brandname นะคะก็จะเป็น ของ Issey Miyake ตัวนี้เลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยชีมีการทำรีวิวไปแล้วด้วยจะบอกว่าพอยิ่งรู้จักมันได้ยิ่งใช้มันอ่ะชียิ่งชอบทุกคนเหมือนแบบใช้แล้วมันยิ่งหลงเสน่ห์เพราะว่า คือมันใช้ง่ายจุของได้เยอะ และชี้ว่าด้วยโทนสีที่มันเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่าย แบบโทนสีขาวดำแล้วก็แบบหิ้วอย่างนี้ก็ได้สะพายอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะเป็นใบหนึ่งที่ชีพกไปต่างจังหวัด แล้วก็พกไปออฟฟิศค่อนข้างบ่อย คือหยิบมาใช้บ่อยเพราะมันเป็นอะไรที่แบบใช้ง่ายๆไวๆสบายๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรุ Brandname ของชีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรข้างหลังที่มันแอบรกนิดนึงนะคะ ชีก็เลยเอาน้องกระเป๋าแบบยัดไว้ตรงนี้นะ นี่นะคะก็คือการเปิดกรุกระเป๋า Brandname ปี 2020 ของชีเลยนะคะ ที่มีค่อนข้างเยอะจากปีก่อนๆเลยนะคะ ซึ่งชีอยากจะฝากมานิดนึงและการชีไม่ได้ใช้เวลาในการเก็บแค่ปี 2 ปีนะคะ แต่ว่าชีใช้เวลาในการเก็บประมาณ 8 ปีได้แล้ว ถ้าเกิดว่าไลค์เกิน 20,000 ไลค์นะคะ เดี๋ยวชีจะเปิดกรุ accessory Brandname ให้ดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย